สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ ที่มีของมาเซอร์ไพรส์ให้ยังต๊อกครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปมานำกันโดนแล้วเนาะ หลายปีละ แต่บ่มีหยังให้เพิ่น มื้อนี้ครับ พามาเที่ยวกรุงเทพฯ พามาเลาะสมุทรสาคร บ่มีหยังเด้ สิเซอร์ไพรส์เพิ่นว่าซั่นซะ ไป เดี๋ยวเขามีแนวเซอร์ไพรส์ อยู่ไสล่ะ โอ้ นี่ร้านนะครับ เปิดร้านรับซื้อเศษสเตนเลสนะครับ ใครมีเศษสเตนเลสก็มาครับพี่น้องครับ มาขายให้ผม อยู่ที่เกาะกระบือครับ ไปเซอร์ไพรส์ยังต๊อกดีกว่า ต๊อก อุ้ย สาวบ่ ทางนอกขโมยเนาะ เนี่ย โอ้ ท่าทางเนาะ เห็นไหมเนี่ย เรื่องยังอยู่นี่ มานั่งปูอยู่
บ่ เบิ่งผู้สาว
ที่ไปช่องที่ล่ะ โอ้ นี่เงินเติมเน็ตอยู่ดิ ต้องพ่วงกับน้องโม
ยืมหมู่
โอ้ สวยดี <laughs> มื้อนี้ หลังจากที่ถ่ายคลิปเนาะ ม่วนๆ ให้ถ่ายหยังก็ถ่าย บ่มีว่าติว่าขี้คร้าน ก็เลยสิมีของมาให้ มีของมาให้ เอาอยู่บ่
อิหยังล่ะ
ฮะ
อิหยังล่ะ
ถามว่าสิเอาบ่
เอาว่าแต่เฮียให้
อิหยังก็ซ่างแม่นบ่
แม่น
จะให้ เอาเบิด
เอาเบิด ว่าแต่ให้
ฮะ มันถึงเวลาแล้วครับ มันฮอดเวลาแล้ว ของมันต้องมี ต้องเอาไปโชว์สาว
ยังให้รถบ่เฮีย
ฮะ
ให้รถบ่
โอ้ ซัวข้างนอก
ว้าย ว่าจะไปโชว์สาว
มันมีแนวโชว์อยู่หรอก บางอื่นมันก็สุดมีอยู่
แม่นบ่
แนวโชว์สาวน่ะนะ เพื่อการได้เสียเวลา
โอ้ ว่าสิให้เหยียบ
ฮะ ได้เวลาแล้วฮะ นี่ นี่
อิหยัง
ฮะ
อิหยัง
อิหยังอ่ะ ว่าอิหยัง
อย่าว่าถุงยางอนามัยดิ
อ๋อ ซองยาเส้น
บ่
สวยอีเนาะ
เว้ย
นะ จักหยัง คนป่าคนดอน
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่น อยู่แต่ลำปางบ่
หนึ่ง สอง สาม เย้
โอ้
I love you ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหมก่อน ถ่ายรูปไหมเนี่ย เอามือมา มา มา
มา สาม สอง หนึ่ง
เอาหมดแล้ว มากล่องแล้วก่อน นี่
นี่ รับด้วย รับด้วย เอ้ย ใส่พร้อมเว้ย
โอ้ ใส่พร้อมวะ แน่นอนใช่ปะ สร้อยคอ เอ้ย มันสร้อยคอไหม
สร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือ มีของที่ โอ้ นี่ โชว์พี่น้องมึงกันนะ อ้า เออ วันนี้การขับพริก เออ เท่แท้วะ
ว้า
โอ้ ราศีจับ
ราศีจับนี่เหลื่อมยุบๆ เลยบาดนี้
โอ้ ได้มาแล้วเนาะ บ่ทันแล้วเด้ มีอีก บ่ทันเบิด มันบ่ครบ มันบ่ครบ
โอ้
เอ้ย ซอย ดีใจอยู่มัน ดีใจบ่ บ่ออกกันซะ <laughs> เอามอบวัตถุให้มานะ
ครับ โอเค
โอ้ พอดีเลย โอ้ มาเลยเหรอ เนี่ยมังกรมันก็แบบ โอ้ คือเท่ใช่ปะ
ยกโป้งนะมือข้างนั้น
โป้ นี่
นี่ โอ้ อาเซียเลยวะ
คืออยู่บ่ครับพี่น้อง คืออาเซียอยู่บ่ ฮะ คืออาเซียอยู่บ่เนี่ย โอ้ บ่คือหรอก ว่าถอดออกซะ ให้คำใสซะ บ่คือหรอก
คือ
นะ
ให้คำใสคือ
เอ้ย
ผู้สาวเห็นผู้สาวสิบ่มักติ
คือนะ เอ้ย เดี๋ยว
ครับนี่นะครับพี่น้องครับ เป็นการให้กำลังใจนะยังต๊อกนะครับ เพื่อจะถ่ายคลิป 55 พี่น้องไปเบิ่งต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ เก็บสะสมไว้ หลายปี ให้ไปกินเหล้าเบิด บ่มีหยัง ให้ใส่เอาที่ 100 เอา แต่มันก็เมาอยู่ 30,000 อยู่ 100 หนึ่งอะ สุดยอด อ้าว ขอบคุณ FC หน่อยสิ ขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับ ยังต๊อกนะครับ กกแต้นะครับ ที่เราประจำหมู่บ้านนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ร่ำรวยสุขทุกคน สวัสดีครับผม โอ้ คือเว้ย เห็นมันดัง